เฮ้ยเมื่อคืนฝนตกตอนไหนเนี่ยดู ถนนเปียกอะทุกคน เบิ้ง เบิ้งเบิ้งผุผุว่าสัตว์ ออกมาจากหอรถ ถนนเปียกจักตกยามใด เบิ่งแหน่ฝนตกคือเออจักตกยามใดเมื่อคืนนี้บ่ฮู้เมื่อวัดดีจ้า โอ้ฝนตกเนาะ ตรงนี้ถนนเปียกหมดเลยทุกคนดู นี่เหรอ ฝนตกดีนะว่าตกตอนตีห้าตีห้าที่ป้ามาทำงาน โชคดีนะ วันนี้ก็มาทำงานอีกเช่นเคยค่ะ นี่วันเสาร์วันเสาร์แต่ก็ยังมาเฮ็ดงานนะคะเข้าหกโมง มาแล้วตีห้า แวะซื้ออันนั้นพร้อม เครื่องแกงกับเคย กะปิ นี่ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งมือเป็นกำลังใจ ผู้เฒ่าพอเฮ็ด YouTube นะคะเด้อเจอกันคลิปหน้า